สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้คลิปเนาะ เราก็เอาคลิปในครัวนี่แหละค่ะ บรรยากาศฝนตก ฝนจะตกนะคะ ลมมานะคะ ในครัวนี่วิวสวยสวยนะคะ ครัวที่หยกทำอยู่นี่นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ แต่เราถ่ายออกมาไม่สวยนะคะ ดูด้วยตาเปล่าถึงจะสวยมาก แล้วก็ใกล้มากนะคะ เราเอากล้องถ่ายมันเหมือนจะอยู่ใกล้ๆนะคะ ขอโทษนะ <laughs> อ่านวิดีโอลืมตัวนะคะ กินไปด้วย กินขนมเค้กไปด้วยนะคะ ตึกฝั่งทางนู้นก็ตึกประเทศจีนนะคะ นี่หน้าต่างครัวนะคะ ขออัดคลิปแบบลายยาวเนาะ เพราะลายขวางแล้วมันจะมองเห็นขอบตึกนะ ไม่ดูไม่สวยนะคะ เลยต้องเอาลายตรงนะคะ ลายขวางทำไม่ได้นะคะ เมื่อคืนเจ้าก็หลับเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยเจ้า ผิดพลาดอย่างมากเลยนะคะ คือเราเปิดไฟดวงน้อยเอาไว้นะคะ หรือเราเอาแบบใช้ เปิดเอาที่ระบบสัมผัสนะคะระบบสัมผัสคือเวลาเราดิ้นดุกดิกนี่ไฟจะสว่างใช่ไหมนี่เราสงสัยเราคงไม่ดิ้นนะคะ นอนหลับยาวนะคะ หลับเพลินนะคะ ทั้งติ้งทั้งเคย อาเยานะ ไม่ยอม ลุกขึ้นนั่งดูอะไรนะคะ ไฟก็เลยไม่สว่างแล้วขอโทษขออภัยนะ เนี่ย ที่เพื่อนๆเข้ามามีแต่ไม่มีเสียงอะไรสักอย่างนะคะ เราก็ปิดเสียงด้วยนะ เพราะว่าเรา ไม่ว่าจริงๆหรือจะก็กลนะคะ เราต้องพูด กลแล้วก็ละเมอด้วยค่ะ เราถือมาแล้วเรากินเลยเนาะ ขอขอบคุณนะคะ เราจะทำคลิปขอบคุณอย่างนี้ทั้งวันนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาทักทายหยบเด้อนะคะหยบง่วงนอนแล้วก็เจ็บตามากด้วยนะคะ คือเจ็บตา ตาน้ำตามันจะไหลเนาะ เราก็ไปช่วยเพื่อนๆด้วยเนาะ ตอนเช้าเนาะ ตอนคืนก็เป็นของเราอย่างนี้เนาะ เราก็ง่วง โทษนะ ลืมตัวแล้วกินด้วยพูดด้วย โอ้ยเนาะ คนจีนเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ อยากได้คลิปเนาะ เราไม่มีเวลาเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาหลังหยบนอนนะคะ ซื้อเข้ามาก่อนก็เหมือนกันนะคะ ขอบคุณเลิฟๆทุกแรกทุกกำลังใจนะคะ โอ้ยฝนตกแล้วเนี่ย ต่อไปก่อน ฝนตกแล้วนะคะ เราก็ไปปิด หน้าต่างเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ อยู่ข้างหน้า ที่อยู่ ตอนที่หยบหลับนะคะ คุณพี่พัฒนะเอสเราคำนะขอโทษนะเอสเราคำนะคะ ไอ้สมัยสมบัตินะคะ แล้วคุณจิราพรนะคะยายโฉมนี่นะคะ เอสละไมนะคะน้องอ้อยกาบบัวนะคะ เราขอโทษนะคะ แล้วใครเนาะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มา ดูแลย่าอบตอนเวลาย่าอบหลับนะพี่พัดว่าหน้าจอดำไม่ได้นะหน้าจอดำไม่ได้นะได้ยินอย่างนี้นะคะแค่ได้ยินนะคะเห็นนะคะขึ้นไปดูแล้วก็เห็นพี่พัดเตือนนะคะ โอ้ยเราลืมนะคะลืมจนขนาดเลยนะคะเพราะเรื่องเสียงกวนก็เหมือนกันนะคะ เราปิดเสียงเนาะทุกคนเข้ามาคงจะเงียบกริบทุกอย่างนะคะ มืดด้วยเงียบด้วยนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะวันนี้คงจะต้องเปิดไฟนอนนะคะเปิดไฟไว้หรือไม่เราก็คงจะไล่ไม่ยาวนะคะ ก็ขอบคุณทุก ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้หยบเด้อนะคะ เราก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะเรามาถึงขนาดนี้แล้วเนาะเราก็ต้องสู้เนาะ พ่อใหญ่เหลาคำนะคะ ป้าเหลาคำนะคะ ขอบคุณนะคะป้าเหลาคำเอ้ยนะ ที่มาดึงโยบนะคะตลอดพี่เมย์นะคะก็ยังไม่ยอมนอนนะคะพี่เมย์พี่กาแฟเอสกาแฟนะคะ พี่เมย์นะคะโอ้โหนะคะอยู่ยาวนะตัวเองเจ็บตาก็ยังมา ช่วยดันโยบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่เมย์พี่สาวที่น่ารักนะคะแล้วก็เอสกาแฟด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณคุณหนูด้วยค่ะ คุณมุจลินคุณหนูคุณน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งก็อยู่ยาวนะคุณน้ำผึ้งเนาะคุณผึ้งนะคะคุณผึ้งนะคะเราชอบเติมน้ำไหมคะเนาะ ความหวานนะคะเขาก็หวานนะคะชื่อผึ้งตัวจริงเขาก็เสียงหวานหวานเหมือนชื่อเขานะคะน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งหวานอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกแรงทุกกำลังใจที่มีหยบเด้อเอาสั้นๆเนาะเพราะว่าหยบพูดไม่ได้เดินถ่ายเด็กๆนะคะคงจะ ไม่มีอะไรดูเนาะทุกคนเนาะ แค่เข้ามาดูโยกก็ขอบคุณเลยนะคะขอจบเพียงแค่นี้ไว้ที่นี้นะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกแรงทุกใจนะคะบ๊ายบายค่ะ